กับวันอาทิตย์นะสบายๆวันนี้ก็นำธรรมะ ข้อคิดคติธรรมนำมาฝากท่านผู้ฟัง เป็นปกิณกธรรมนะธรรมะทั่วไป ถ้าเราพูดถึงว่าธรรมะนี่ก็ถือว่าเป็นแสงสว่างเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตดำรงชีวิต คนเราขาดธรรมะไม่ได้ท่านผู้ฟังเพราะว่าธรรมะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา ตั้งแต่เราเกิดมานะมีธรรมะในตัวเรานะถ้าเราจะมองดีๆเราก็เห็นธรรมะ วันเกิดเราเข้าใจผิดคิดว่าสุข แต่มันทุกข์ซ่อนไว้ในโมหัน เจริญสติสมบูรณ์รู้ปัจจุบัน ใครเท่าทันก็เห็นทุกข์ สุขโดยธรรม หลายๆคนก็คิดว่าการเกิดมันทำให้เรามีความสุข แต่ในแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วการเกิดเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราทุกข์ว่าเราทุกข์ตั้งแต่เกิดแต่ว่า เราก็มองไม่เห็นนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า เราไม่ค่อยได้สนใจ เราไม่ได้ศึกษาเราไม่ได้เรียนรู้ ชีวิตของเรามันก็เลยสนุกสนานเพลิดเพลินมากจนเกินไป เราจึงมองไม่เห็นทุกข์นะจริงๆแล้ว ชีวิตเนี่ยมันไม่ได้สุขเสมอไปมันเป็นทุกข์นะพุทธศาสนาเนี่ยสอนเรื่องทุกข์ ที่ว่าสอนเรื่องทุกข์เนี่ยให้เข้าใจทุกข์ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นการเปลี่ยนแปลงการเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป หลายๆคนเมื่อเกิดมาแล้วก็ ดำเนินชีวิตดำรงชีวิต หลายๆคนตั้งแต่เด็กจนโตจนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จนเฒ่าจนแก่ ชีวิตก็ลงทิศทาง มัวแต่สนุกสนานเพลิดเพลิน ทำอะไรก็สนุกสนานเพลิดเพลิน ไม่เข้าใจชีวิตพอพลัดพรากจากกันไป ผิดหวังนิดๆหน่อยๆก็เสียใจเศร้าใจทุกข์ใจ ในความเป็นจริงแล้วเราเราต้องเรียนรู้ทั้งสุขและก็ทุกข์ นะไม่ได้เรียนรู้เรื่องสุขอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้ เรียนรู้เรื่องทุกข์อย่างเดียวเรียกว่าสุขกับทุกข์มันเป็นเช่นนั้นเอง เหมือนเราได้ชีวิตเรามา ได้ชีวิตมาจากพ่อจากแม่แล้วเรา ใช้ชีวิตของตนเองอย่างไร หลายๆคนก็ประมาทมัวเมา จัดงานวันเกิดแต่ละครั้งแต่ละทีนะเฉลิมฉลอง จนลืมผู้ให้ชีวิต อันนี้ก็สำคัญนะท่านผู้ฟัง ผู้ที่ให้ชีวิตเนี่ย คือแม่เรา ถ้าเราจะจัดงานวันเกิดเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราควรทำก็คือ การทำบุญ นะทำบุญให้กับแม่ทำบุญให้กับตัวเองนั่นแหละนะ ก็เลยว่าเป็นวันสิริมงคลในวันเกิด วันเกิด เป็นวันคล้าย เกือบ วันคล้ายวันตายของแม่ เพราะอะไรท่านผู้ฟัง เพราะว่างานวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนง วันเกิดส่ง ชีพชั่น เร่งวันตาย อีกมุมหนึ่งซึ่งเหงาน่าเศร้าแท้ หญิงแก่ๆนั่งหงอยและคอยหา โอ้วันนี้ในวันนั้นอันตราย แม่คลอดสายโลหิต แทบปิดชน วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไหร่ก็ไม่บ่น กว่าอุ้มท้องกว่าคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้ นี่เพราะใคร แม่เจ็บเจียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็เหลิงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา ไฉนเราเรียกกันว่าวันเกิด วันผู้ให้กำเนิดจะถูกกว่า คำอวยพรที่เขียน ควรเปลี่ยนมา ให้มารดาคุณเป็นสุขจึงถูกแท้ เลิกจัดงานวันเกิด กันเถิดนะ ควรที่จะคุกเข่ากราบเท้าแม่ รำลึกถึงพระคุณอบอุ่นแด อย่ามัวแต่จัดงานประจานตัว คุณนภาลัยสุวรรณธาดาประพันธ์ไว้ ไพเราะเพราะพริ้งท่านผู้ฟังฟังแล้ว ได้ข้อคิด ได้คติธรรมว่า หลายๆคนจัดงานวันเกิดยิ่งใหญ่นะเป่าเค้กเลี้ยงเฉลิมฉลอง ดื่มเหล้าเมายา กับเพื่อนฝูงกลุ่มของตัวเอง ไม่ได้สนใจแม่ลืมแม่ด้วยซ้ำไป นี่แหละว่าการที่เราได้เกิดมาเนี่ยเราควรที่จะระลึกนึกถึง นะ ผู้ที่ มีพระคุณ นั่นก็คือแม่ ญาติโยมที่เป็นโยมผู้หญิงก็คงจะเข้าใจนะว่า ใครก็ตามที่เป็นแม่เนี่ยก็คงจะรู้ซึ้งนะตอนเป็น เป็นเด็กตอนเป็นสาวยังไม่แต่งงานก็จะมีนะความคิดทัศนคติอีกอย่างหนึ่ง แต่พอตนเองนะแต่งงานมีลูก นะความคิดทัศนคติทุกอย่างก็เปลี่ยนไป นึกถึงตอนเราเป็นเด็กตัวเล็กๆนะแม่รักเราดูแลเรา อพอเราเป็นแม่แล้วเรารักลูกมากกว่านั้นอีก อันนี้ก็เรียกว่า ความรักมันยิ่งใหญ่ท่านผู้ฟัง ความรักประเภทนี้มันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่เป็นความรักที่ไม่หวัง สิ่งใดๆเป็นเครื่องตอบแทนรักโดยที่ไม่มีเงื่อนไข รักโดยที่ยังไม่เห็นหน้าด้วยซ้ำไป ไม่ว่าเราจะรักใครก็ตามนะส่วนมากก็มักจะมีเงื่อนไขนะมักจะ หวังนะลึกๆหวังสิ่งตอบแทน นะเรารักเขาก็หวังว่าเขาจะรักเราบ้าง เราให้เขาก็หวังว่าเขาจะให้เราคืนบ้าง แต่ว่าความรักที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนั่นก็คือความรักของพ่อแม่ ที่มีต่อลูก ก็นึกถึงนะพระเจ้าอชาตศัตรูนะ พระราชโอรสของ พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย เกิด ในขณะที่พระมารดา ทรงพระครรภ์ ก็เรียกว่า ฝันนะ ก็ไม่เชิงว่าฝันหรอกท่านผู้ฟังแพ้ท้อง เออแพ้ท้อง แพ้ท้องนี่อยากดื่มเลือด ธรรมยะธรรมดาของผู้หญิงเนี่ยเวลาแพ้ท้องเนี่ยก็แตกต่างกันไป แต่ว่า นี่แพ้ท้องอยากกินเลือดอยากดื่มเลือด จน โหราโหราจารย์นะทำนายทายทัก นะว่าลูกคนนี้เนี่ยเกิดมาเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อราชบัลลังก์ แต่ว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย พระองค์รัก พระราชโอรส รักโดยที่ยังไม่เห็นหน้าด้วยซ้ำไป รักโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะ พระมเหสีนี่ทีแรกตั้งใจนะตั้งใจจะเอาลูกออก เพราะอะไรท่านผู้ฟัง เพราะว่าลูกเกิดมาแล้วจะฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ย แต่ว่าด้วยความรักของพ่อเนี่ยแหละบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเรานะทั้งสองเราจะช่วยกัน ดูแลเลี้ยงดู สอน แต่ก็อย่างว่าแหละท่านผู้ฟังก็เลยว่าในที่สุดก็พระองค์ก็ สิ้นพระชนม์เพราะว่า นะพระราชโอรสของพระองค์เอง แต่เนื่องจากก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์เนื่องจากเป็น นักปฏิบัติธรรมนะ เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันเนี่ยก็เรียกว่า ผู้ปิดประตูอบายภูมิทั้งสี่ นะ ใครก็ตามที่เข้าถึงธรรมในระดับนี้ เมื่อล่วงลับดับขันไปแล้วจะไม่ไปสู่อบายภูมิทั้งสี่ไม่ไปเกิดในอบายภูมิ นั่นก็คือไม่ไปเกิดเป็นเปรตไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ไปเกิดเป็น อสุรกายไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรก จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือว่าเทวดา วนเวียนอยู่ในภพภูมินี้ แล้วก็จะเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ในช่วงแรกที่จับพระราชบิดาไปคุมขังนะเนื่องจาก ตนเองก็ได้คำ ได้ที่ปรึกษาที่ไม่ดีนะยุแย่ จนในที่สุดก็คิดจะ เสวยราชสมบัติเองครองราชย์เองก็เลยจับ พ่อของตัวเองไปคุมขังไว้ ในช่วงที่คุมขัง นะตามประวัติ ตามตำราตามตำนานท่านก็บอกว่าก็ห้ามคนเยี่ยม นะนอกจากนะ แม่ของตัวเองนะก็คือมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารพระนางก็ไปเยี่ยม ไปเห็นพระสวามีแล้วก็ รู้สึก เศร้าใจเสียใจนะก็ซ่อนอาหารไป ก็ให้นะ ได้ทรงเสวย ก็ทำให้มีชีวิตอยู่ ต่อมาก็ พระเจ้าชาติศัตรูเองก็มีมเหสี มเหสีก็ทรงพระครรภ์ พระเจ้าพิมพิสารอาศัย การเดินจงกรมนั่งสมาธิ นะพระอริยบุคคลเนี่ยขาดการปฏิบัติธรรมไม่ได้ นี่เราจะเห็นได้ว่าคุณลักษณะพิเศษของพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ย จะยึดมั่นในบุญในกุศลในคุณงามความดียึดมั่นในพระรัตนตรัย ก็เรียกว่าตั้งอยู่ในคุณงามความดี พระเจ้าชาติศัตรูก็ถามทหารว่า พระราชบิดาพ่อเราอยู่ในคุกเป็นยังไงบ้าง ทหารก็บอกว่าอยู่ดีมีสุขพระเจ้าข่ายังไม่สิ้นพระชน ในสุดในครั้งสุดท้ายก็เลย เอามีดนะมากรีดฝ่าพระบาท ของพระราชบิดา นะทำให้นะพระองค์ไม่สามารถที่จะ เดินจงกรมได้ ในที่สุดก็สิ้นพระชน ในวันที่สิ้นพระชนนั่นเอง มเหสีของ พระเจ้าชาติศัตรูก็ประสูติพระโอรส ทหารนะก็มาทูลข่าว บอกข่าว ว่ามีอยู่สองข่าว ข่าวดีและข่าวไม่ดี เอาข่าวดีก่อนนะข่าวดีก็คือพระองค์ นะ ได้พระราชโอรส นะส่วนข่าวร้ายก็คือพระราชบิดาของพระองค์สิ้นพระชนม์ พอรู้ว่าพระราชบิดาสิ้นพระชนม์เนี่ยรู้สึกเสียใจเศร้าใจทุกข์ใจ ที่เศร้าใจทุกข์ใจเพราะว่าอะไรเพราะตัวเองก็เป็นกำลังเป็นพ่อคน มีลูก นะ นี่แหละก็ต้องบอกว่าคนที่ไม่เคยเป็นพ่อคนแม่คนเนี่ย การที่จะเข้าถึงความรักประเภทนี้เนี่ยมันมันยาก พอเราเป็นพ่อแล้วเป็นแม่แล้วเนี่ยมันความรักมันเกิดขึ้นจับจิตจับใจ นะรักโดยที่ไม่มีเงื่อนไข แม้แต่ชีวิตก็ยอมให้ได้ นี่เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะผู้เป็นแม่นะผู้เป็นแม่เนี่ยถือว่า อุ้มท้องมาเก้าเดือนเนี่ย ทั้งลำบาก อยากกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยที่ตนเองเคยกินนะก็ งดก็เว้นนะเพื่ออะไร นะบางครั้งบางทีก็ ก็เรียกว่าเป็นห่วงลูกที่อยู่ในท้อง พอคลอดออกมาแล้วเนี่ยเนี่ยแหละเป็นวันที่แม่ มีความทุกข์ แต่ในความทุกข์แม่ก็มีความสุข เมื่อเห็นหน้าลูกพยายามที่จะอบรมเลี้ยงดู ดูแลรักษานะ มดก็ไม่ให้ไต่ไรก็ไม่ให้ตอม ทนุถนอม เหมือนไข่ในหินแก้วตาดวงใจนะท่านผู้ฟัง เขาต้องบอกว่าลูกที่เกิดมาเนี่ยไม่ใช่ภาระ ของพ่อแม่ แต่ลูกที่เกิดมาเนี่ยมันทำให้พ่อแม่มีพลัง มีกำลังใจแม่ท่านหนึ่งพูดไว้ น่าฟังนะ ว่า ลูก ไม่ใช่ภาระของแม่ แต่ลูกนี่คือแก้วตาดวงใจของแม่ ลูกคือพลังของแม่ ลูกทำให้แม่มีชีวิตอยู่ ลูกทำให้ชีวิตแม่สมบูรณ์ แม่จึงทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแลลูก ในหลักของพุทธศาสนาท่านถึงบอกว่าใครก็ตามที่ดูแลแม่ ดูแลพ่อ ก็เหมือนกับดูแลพระนะที่อยู่ในบ้านนะพ่อแม่จึงเป็นพระในบ้าน เป็นพระอรหันต์ของลูก ถึงแม้โยมจะดูแลพระในวัดดีขนาดไหนทำบุญดีขนาดไหน นะใส่บาตรทุกวันนะ ไปปฏิบัติธรรมถือศีลอุโบสถทุกวันพระธรรมสวนะ แต่ว่าโยมไม่เคยดูแลพ่อแม่ของตัวเองเลย อยู่ที่บ้าน ข้าวปลาอาหารก็ไม่เคยหาให้กินนะปล่อยให้ท่านอดอดอยากอยากอยู่ตามลำพัง ตามธรรมดาท่านผู้ฟังถ้าไม่แก่จนเกินไปมันก็พอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะคนเรา แต่ว่าถ้าแก่มากจนเกินไปบางครั้งบางทีนะ ลุ่มหลงบ้างสติปัญญาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เลยว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ย บางครั้งบางทีก็ความจำมันเสื่อม บางครั้งบางทีช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เนี่ยเป็น หน้าที่ของลูกหลาน นะที่จะต้องดูแลเพราะอะไรเพราะจะได้ตอบแทนคุณ นะได้ตอบแทนคุณนะคนแก่แล้วก็เหมือนเด็กนะกลับมาสู่เด็ก ทำให้เราเนี่ยในฐานะที่เป็นลูกเนี่ยได้ดูแลได้ตอบแทนคุณ ของพ่อแม่ที่ท่าน เลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงท่านตอบ อันนี้สำคัญ เลี้ยงท่านตอบ ช่วยทำกิจการงานของท่าน ดำรงวงศกุล ประพฤติตนให้เหมาะสมกับความเป็นทายาท เมื่อท่านล่วงลับดับขันไปแล้วก็ทำบุญทำกุศลไปให้ แต่ว่าตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยดูแลให้ดีนะดูแลให้ดีรัก เทิดทูนไว้นะ จึงมีนักปราชญ์ นักกวีทั้งหลาย เปรียบเทียบนะว่า ถ้าจะเอา แม่มาแบกอยู่ บ่าซ้ายนะพ่อมาแบกอยู่บ่าขวา ก็ไม่สามารถที่จะ ตอบแทนทดแทนคุณท่านได้หมดถึงจะเลี้ยงดูท่านตลอดชีวิตก็ยัง ยังชื่อว่าไม่ได้ตอบแทนคุณ ถ้ายังไม่ได้ทำคุณงามความดีต่อท่านอย่างสม่ำเสมอ เนี่ยการดูแลพ่อแม่เนี่ยจึงเป็นหน้าที่ของลูกฉะนั้นก็อยากให้กำลังใจนะ ท่านผู้ฟังญาติโยมที่ เป็นพ่อเป็นแม่อายุมากแล้วบางท่านก็ ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ให้มีธรรมะในจิตในใจนะลูกหลานอาจจะบ่นว่า บ่นบ้างว่าบ้างก็ให้อดทนอดกั้น นะบางครั้งบางทีเขาก็ ไม่เข้าใจ เพราะอะไรเพราะความทุกข์มันบีบนะหลายๆคนความทุกข์มันบีบเลยลืม นะลืมหน้าที่ของตัวเองนะลืมพ่อลืมแม่ไป มัวแต่ปากกัดตีนถีบมัวแต่ต่อสู้ดิ้นรนมัวแต่เสาะแสวงหา เออบางครั้งบางทีก็ลืมพ่อลืมแม่ไปก็มีนะบางครั้งบางทีก็ ก็เรียกว่าเห็นแก่ ลาภสักการะทั้งหลายนะบางคนก็ถึงขนาด นะ ทิ้งพ่อทิ้งแม่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเพราะอะไร เพราะมรดกทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ท่านถึงบอกว่าคนลืมบุญคุณมีแต่จะตกต่ำ นะคนที่ลืมคุณคนเนี่ย มีแต่จะตกต่ำกตัญญูรู้คุณมีแต่ความเจริญ นะคนที่มีความกตัญญูรู้คุณท่านเนี่ย แล้วหาโอกาสตอบแทนเนี่ยท่านบอกว่ามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ฉะนั้นเราก็สร้าง ความเป็นสิริมงคลให้มันเกิดขึ้นในจิตในใจในตัวของเราด้วย ดูแลคนอื่นดีขนาดไหนแต่ว่ายังขาดการดูแลพ่อแม่นี่ก็ ถือว่ายังใช้ไม่ได้ฉะนั้น เราจะเป็นคนที่สมบูรณ์นะเป็นคนที่ ดีนะทั้งกายวาจาใจก็ตรงนี้แหละตรงที่มีความ กตัญญูกตเวที อันนี้ก็ขอฝากท่านผู้ฟังเป็น